เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ วันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อกันนะครับ คันนี้เป็น Honda Honda City ปี ศูนย์หก เครื่องเกียร์ดีครับ ตัวสีอาจจะมีตำหนิริ้วรอยกันบ้างครับ ตามอายุการใช้งาน ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขับใช้งานกันคุ้มๆเลย City แซด เอ็กซ์ นะครับ ปี ศูนย์หก ขายแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง คุ้มๆครับ ซื้อไปใช้งานคุ้มค่าราคาถูกไปปั้นขายก็ได้กำไร แม็กสวยยางยังดอกหนาอยู่เลยครับ ใช้กันได้อีกยาว เครื่องดี สตาร์ทติดง่าย ขับทางไกลสบายๆ แอร์เย็นหนาวเลยทีเดียว แบตใหม่ เล่มชุดโอนครบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาไว้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ของเครื่องเดิมๆครับ คันหน้าเลขเพจอยู่ครบ พิกัดดูรถอยู่หัวหินนะครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย เล่มชุดโอนครบครับ ภาษีขาดหนึ่งปีก็ไปต่อตอนโอนได้ครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ